รถหน่วยงานปลดระวางใช้งานน้อยๆครับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเองนะและยังเป็นโฉม minor change แล้วเรียบร้อยครับผมสำหรับโฉมกันดั้มคันนี้ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด ราคาไม่แรงเท่าที่คิดนะครับผมนะ นี่ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยแล้วกันอันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้น เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับผมไมล์น้อยมากๆนะครับผมได้รถเดิมๆจากโรงงานเลยนะสภาพเนี้ยบๆไมล์ เจ็ดหมื่น ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับผม คันนี้ก็สามารถได้โปรโมชั่นด้วยนะครับผม ขับฟรี เก้าสิบ วัน เอารถไปใช้งานก่อนนะครับไปวิ่งงานกันก่อนได้เลยสามเดือนเต็มๆครับผมนะไม่ต้องจ่ายค่างวดสามเดือนเต็มๆจ่ายทีปีหน้าได้เลยครับผมพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะโทรมาหา Boom ได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมนะเรื่องรถตู้โทรหา Boom ได้เลยนะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษรออยู่เพียบนะครับผมแล้วก็รับชมคลิปกันให้จบนะเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะครับคันนี้โอเคครับ โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับรถตู้ BoomBoom นะครับผมสนใจ รถตู้นะไว้ใช้งานติดต่อหา Boom ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมวันนี้อยู่กับรถเพิ่งเข้ามานะครับผมสภาพเอี่ยมๆเลยนะยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเป็นรถตู้ปลดระวางจากหน่วยงานนะครับผมใช้งานมาน้อยมากๆครับผมเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะได้รถสภาพเดิมเลยนะครับผมรถเดิมๆจากโรงงาน นะครับแบบนี้เลยมีการ maintenance กันบ่อยๆนะครับผมนะไม่ต้องห่วงเลย โอเคครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับผมเป็นโฉมกันดั้มโฉม minor change แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก่อนจะเป็นตัวหน้ายาวนะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผมไมล์น้อยมากๆนะสำหรับ โฉมกันดั้ม ส่วนใหญ่นะที่เห็นกันบ่อยๆ ก็ไมล์ก็ไป สามสี่ แสนแล้วแน่นอนครับผมนะที่ไว้ใช้งานคันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมทางเรารับประกันครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผมราคาก็ แอบแข็งนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็โอเคนะสำหรับพี่ๆที่สนใจ รถตู้นะครับผมไว้วิ่งใช้งานหรือว่าใช้งานในครอบครัวนะแนะนำเป็นคันนี้เลยครับผมใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนครับ คันนี้ก็สามารถ เอ่อได้โปรโมชั่นด้วยนะครับผมขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับผม ขับฟรี เก้าสิบ วันก็คือไม่ต้องจ่ายค่างวดสามเดือนเต็มๆนะไปจ่ายทีปีหน้าได้เลยสำหรับคันนี้นะครับผมดอกเบี้ยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่บาท กว่าๆนะครับผมนะ สำหรับพี่ๆที่เคยใช้รถตู้หรือว่าใช้รถตู้อยู่แล้วนะครับผมก็จะทราบกันดีว่ารถตู้เนี่ยดอกเบี้ยแพงมากนะครับผมตอนนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันก่อนเลยดีกว่า นะครับผมเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผมกระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมสองชั้นแบบนี้ใหญ่ๆนะครับผมเป็นโฉม minor change แล้วเรียบร้อยเขี้ยวหักขึ้นด้านบนแบบนี้ครับผมนะ โคมไฟหน้าก็จะเป็นตัว multi-reflector โคมไฟใสๆแจ๋วๆแบบนี้เลยครับผมไม่มีรอยขีดข่วนเลยไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ part ด้านล่างก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับผมมีมาให้แล้วเรียบร้อยอันนี้คือของเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมทุกชิ้นส่วนเลย ทะเบียนสวยๆนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าฮอนคูกถอฐานแบบนี้เลยนะครับผม ให้ดูที่ด้านหน้านะครับผมนะ เนี่ยพวกอุปกรณ์พลาสติกต่างๆของเขายังมีรอย mark โรงงานอยู่เลยนะครับผมไม่มีกรอบนะครับผมแบบนี้ ใช้งานได้ตามปกติทุกชิ้นส่วนครับผมไม่ว่าจะเป็น นี่ครับ น็อตต่างๆนะครับตามซอกซีลยางมะพร้าวแบบนี้นะครับผมเดิมแท้จากโรงงาน นี่ครับ น็อตไม่มีขยับฝากระโปรงไม่ได้แกะเลยครับผมไม่มีรอยประแจเลยนะ ถือว่าเดิมมากๆจริงๆก็อาจจะมีแกะบ้างครับผมนะเอามาทำความสะอาดแต่ว่าอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับผมดูได้เลยตามซอกต่างๆนะครับ พลาสติกไม่มีกรอบแน่นอนครับผมของเหลวแบบนี้เลย นี่ครับ อินเตอร์คูลเลอร์เดิมๆนะครับจากโรงงานแท้ๆไม่มีล้มเลยสักเส้นนะครับผม นะ คันนี้ใช้งานแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะครับผมรถไม่ช้ำอย่างแน่นอนนะครับ โอเคมาต่อกันที่ ในส่วนของช่วงล้อกันบ้างดีกว่าครับผม ล้อจะได้เป็นล้อกระทะนะครับผมขอบสิบห้าล้อแท้ล้อเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่มี เบียดฟุตบาทมาแน่นอนไม่มีร่องรอยเลยนะครับผมรัดมาด้วยยาง Firestone ปียี่สิบนะครับดอกยางลึกๆเลยรหัสยางนะครับ สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับคันนี้นะดอกยางก็ถือว่าแน่นๆอยู่เลย นะ มีแค่คราบดินคราบโคลนเล็กน้อยครับผมแต่เดี๋ยวทำการปรับสภาพให้แน่นอน นะครับผมเนี่ยช่วงล้อ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยครับผมเดิมๆนะไม่มีรอยเชื่อมหรือว่ารอยสนิมเลยรูกลมคงรูปเดิมแบบนี้ครับผมน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยแล้วกันนะ นี่ครับภายใน สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทที่เดียวติด แน่นอน ให้ดูเลขไมล์ด้วย นี่ครับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน เท่านั้น นะครับผม เลขไมล์น้อยนะครับผม เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมรถปี สองพันสิบเจ็ด นะ ไมล์น้อยมากๆครับผม อย่างกับรถปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับ Commuter นะเป็นรถใช้งานอยู่แล้วต้องใช้งานเกิน สามแสน กิโลแน่นอนแต่คันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะทางเรารับการไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับผมหายากไมล์น้อยแบบนี้นะครับ นี่ครับภายในก็เดิมทั้งคันครับพวงมาลัยเดิมๆแบบนี้ นะของแท้ของเดิมจากโตโยต้าเลยครับผมนะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าการแตกลายงานเลยนะครับผมรอยถลอกก็ไม่มีวิทยุยังไม่ได้ติดมาให้เลยนะครับผมนะรถตู้เดิมๆก็ไม่มีวิทยุอยู่แล้วนะครับผม อันนี้คือเดิมจริงๆเลย แอร์ระบบ แมนนวลครับผมเย็นฉ่ำทุกแถวแน่นอนนะภายใน นี่ครับได้เป็นเบาะผ้านะครับผมนั่งสบายๆไม่ร้อนแดดนะครับผมคันนี้ โอเค นี่ครับเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์นะก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่า เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม นี่ครับใช้งานได้ตามปกติเลย สตาร์ททีเดียวติดนะเมื่อกี้แบบที่ผมบอกเลยนะครับ สภาพเนี้ยบมากๆคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมสันนะครับสัดส่วนโค้งเว้านะเดิมทั้งคันเลยไม่มีรอยชนมาเลยนะครับผมพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนกระจกเดิมแท้จากโรงงานเนี่ยมีโลโก้ อยู่ทุกบานนะครับผมติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะคันนี้ ต้องขอแนะนำเลยคันนี้เพราะว่า ไมล์น้อยจริงๆครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ฝาท้ายนะครับผม แบบแมนนวลเปิดโช้คแบบนี้โช้คกั้นใหญ่ๆครับผมโช้คแท้โช้คเดิมจากโรงงานเลยนะครับ อยากให้ดูปั๊ม L ปั๊ม R นะครับผม นี่ครับ ฝาท้ายไม่มีการแกะเลยนะครับผมไม่ต้องแกะไปทำสีเลยเพราะรถไม่มีการโดนมาอย่างแน่นอน นะครับ ปั๊ม L ปั๊ม R นี่โห ของเดิมของแท้นี่ครับเม็ดอาร์คเรียงช่องไฟสวยๆครับผมซีลยางแน่นๆเหนียวๆ นะครับ ไฟท้ายแบบนี้เลยไทยโคอิโตะของแท้ไม่มีรอยแกะเลยครับผมนะโคมไฟใสๆแจ๋วๆแบบนี้นะครับผมใช้งานได้ตามปกติทุกชิ้นส่วนนะครับผมอันนี้ไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มแล้วนะ เก็บฟังเสียงตอนปิดฝาท้ายแล้วกันครับ เดิมขนาดไหน นี่ครับทีเดียวสนิทเลยเอาอยู่นะครับผม ด้านหลังฝาท้ายก็จะเป็นไฟท้ายไฟไทยโคอิโตะนะครับผมไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเรียงตัวมาสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีไล่ฟงไล่ฝ้ากระจกกะระยะ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับเหลี่ยมสันขอบประตูนะสวยงามมากๆใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม มาดูฝั่งห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า นี่ครับผมเปิดทีเดียวสไลด์ติดเลยนะครับ ภายในนะครับอย่างที่ผมบอก เป็นสี่แถวนะครับสิบสองที่นั่งแบบนี้นะครับเบาะผ้า ตามสไตล์รถตู้เดิมๆนะครับผมเดิมๆก็ให้มาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยสำหรับคันนี้นะ ด้านบนก็มีแอร์ครบทุกแถวทุกที่นั่งนะครับผม นะไม่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วคันนี้แต่ถ้าอยากทำ V ก็สามารถทำได้นะครับตามปกติเลยนะครับผม มีเกสตูมาให้แบบนี้นะครับ ที่พักขา หรือว่าจะวางสัมภาระได้หมดเลยครับผมนะ อันนี้คือรถเดิมๆทั้งคันนะครับผม นี่ครับให้ดู ตามรายละเอียดนะ ไม่ว่าจะเป็น ซีลยางนะครับผมขอบประตูตามซอกต่างๆเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ คมชัดทุกจุดช่องไฟสวยงามครับรถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอน นะประตูสไลด์นี่ครับ ของแท้ของเดิมจากโรงงานแบบนี้เลย นะครับผม ตามซอกตามอะไรต่างๆนะน็อตขอบประตูไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว นะครับผม นี่ ให้พี่ๆได้มั่นใจกันนะครับผมว่าได้รถไปใช้งานกันอย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับผม แล้วก็มีใบสคบถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ นี่ครับด้านหน้า พวกเก๊ะอะไรพวกนี้ก็อยู่นี่นะครับ นี่ครับเก็บของเก็บอะไรได้หมดนะมีสำเนาเล่มสำเนาทะเบียนมีครบนะครับผมนะ การ service การเช็คระยะสามารถตรวจสอบศูนย์ได้ตามปกติเลยนะครับผมน็อตขอบประตูนี่ครับตามซอกต่างๆ นะ เดิมแท้จากโรงงาน รถตู้เนี่ยดูง่ายนะครับผมเพราะว่าเม็ดอาร์คจะอยู่บริเวณด้านนอกแบบนี้นะครับผมทำให้มองเห็นได้ง่ายว่ารถเดิมขนาดไหนนะพี่ๆไม่ต้องเช็คเยอะเลยครับเดิมแท้แน่นอนนะครับผมม่านกันแดดยังใหม่ๆอยู่เลยนะเหลือบมาเห็นพอดีแวะซะหน่อย นี่ครับผมนะ มีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะยังไม่ได้แกะเลยด้วยซ้ำนะครับผม ส่วนบริเวณนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์จะอยู่บริเวณนี้อาจจะไม่ได้เปิดให้ดู นะครับผม เพราะว่ามันล็อกอยู่ นะ ถ้าพี่ๆอยากมารับชมกันเองนะครับเรียนเชิญนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมยังมีรถตู้ให้พี่ๆได้เลือกกันอีก เยอะนะครับผมนะสต็อกมีอยู่ประมาณหกสิบคันได้นี่ให้ดูกันก่อนเลยคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยววันหลังว่างๆจะมาเปิดสต็อกให้พี่ๆรับชมนะแต่ว่า ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับผม คน subscribe ถึงร้อยเดี๋ยวผมมาเปิดสต็อกให้ดูแล้วกันนะครับอัปเดตสต็อกนะ มีเกียร์ออโต้ก็มีนะไฮแอดก็มีโม่งน้อยก็มีมีครบหมดเลยครับผมตอนนี้นะสำหรับตัวรถตู้นะ แต่ว่าคันนี้คือไฮไลท์จริงๆครับผมเพราะว่าเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังคร่าวๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับผมโฉมกันดั้ม Minor Change แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นสี Silver นะเป็นรถปลดระวางมาจากหน่วยงานนะครับผมนะรถปีสองพันสิบเจ็ดเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผมไมล์ เจ็ดหมื่น นี่ น้อยมากๆนะครับผมโอ้โหยังกับได้รถใหม่เลยนะครับถ้าโฉม Commuter ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ สามสี่ แสนแล้วแน่นอนนะสำหรับโฉม Minor Change แบบนี้นะครับผมเห็นกันอยู่ทั่วไปอันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น หาไม่ได้แล้วแน่นอนนะครับผมราคาสุดพิเศษเลย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม นะผ่อนสบายๆที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทประมาณนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมนะดอกเบี้ยไม่แพงด้วยนะครับผมช่วงนี้ และถ้ามีดาวสักหนึ่งแสนนี่ผมว่ากำลังโอเคเลยนะถ้าพี่ๆหารถไว้ใช้งานสภาพเนียบๆใช้งานน้อยๆแบบนี้ก็ โทรมาหา Boom ได้เลยครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สามครับผมนะจะไปแต่ง วี ไอ พี เพิ่มเติมก็ได้เลยนะครับผม ก่อนไปนะครับก็ขอฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้รับชมกันบ่อยๆนะสำหรับตัวรถตู้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ